มาออกแล้ว ขณะนี้หยกมรกตเป็นตัวนำ ธนพัฒน์เป็นตัวที่สอง ทิกเกอร์ที่สาม โชคอันดาที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้าหยกมรกตเป็นตัวนำอยู่ติดตามโชค ขณะนี้ ทิกเกอร์เป็นตัวนำติดตามด้วย โชคอนันดาที่ป้ายแปดทิกเกอร์เป็นตัวนำ ติดตามด้วยโชคอนันดาธนพัฒน์ ถ้าไปเป็นหนุ่มลำเปา ที่โค้งป้ายเจ็ด ทิกเกอร์เป็นตัวนำติดตามด้วยโชคอนันดาธนพัฒน์ถัดไปเป็นถิ่นสยาม ที่ป้ายหกออกทางตรง ทิกเกอร์เป็นตัวนำติดตามด้วยอนันดา ถัดไปเป็นถิ่นสยามหนุ่มลำเปา ขณะนี้ทิกเกอร์เป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ทิกเกอร์เป็นตัวนำติดตามด้วยโชคอนันดาและถิ่นสยาม มาออกแล้ว ขณะนี้หยกมรกตเป็นตัวนำ ธนพัฒน์เป็นตัวที่สอง ทิกเกอร์ที่สาม โชคอันดาที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้าหยกมรกตเป็นตัวนำอยู่ติดตามโชค ขณะนี้ ทิกเกอร์เป็นตัวนำติดตามด้วย โชคอนันดา ที่ป้ายแปดทิกเกอร์เป็นตัวนำ ติดตามด้วยโชคอนันดาธนพัฒน์ ถ้าไปเป็นหนุ่มลำเปา ที่โค้งป้ายเจ็ด ทิกเกอร์เป็นตัวนำติดตามด้วยโชคอนันดาธนพัฒน์ถัดไปเป็นถิ่นสยาม ที่ป้ายหกออกทางตรง ทิกเกอร์เป็นตัวนำติดตามด้วยอนันดา ถัดไปเป็นถิ่นสยามหนุ่มลำเปา ขณะนี้ทิกเกอร์เป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ทิกเกอร์เป็นตัวนำติดตามด้วยโชคอนันดาและถิ่นสยาม